โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck?
ก่อนจะไปชมคลิปกันเหมือนเดิมเช่นเคยครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะติดต่อพูดคุย เพิ่มเติมนะครับผมสามารถ แอดเฟซผมไปได้นะครับผมซึ่งลิงก์ผมก็ แปะไว้ ใต้คอมเมนต์นะครับผมทุกคลิปนะครับ ก็สามารถแอดเข้าไปเป็นเพื่อนกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆเคยจะถ่ายน้ำมันเครื่องเนี้ยพอเราถ่ายออกไปแล้วเราจะเติมกลับเข้าไปใหม่เนี่ย บางครั้งนะเราก็ เติมเกินบ้างอะไรบ้างนะครับ สำหรับน้ำมันเครื่องนะซึ่ง ผมได้ลองเติมรถผมดูนะ น้ำมันเครื่อง ปริมาณที่เติมเข้าไปนะครับผม ว่าถ้าเราเติมเกินเนี่ย สมมุติว่าเวฟเนี่ย ถ้าไม่ผ่าเครื่องนะครับ ถ้าแบบถ่ายออกปกติเนี่ยเขาจะเติมอยู่ที่ 0.8 นะครับ 0.8 ลิตรเนาะแต่ถ้าผ่าเครื่องเนี่ยก็จะประมาณลิตร ใช่ไหมนะครับ แล้ว ถ้าสมมุติว่า เราเติมเกินไปเนี่ยสมมุติ เราถ่ายออก แล้วเราเติมเข้าไป โดยปริมาณมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ จาก 0.8 เนี่ยเป็นลิตรหนึ่ง เนี่ย มันจะมีผลดีหรือผลเสียอะไรกับรถไหมนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้เติมเข้าไปนะประมาณ ลิตร นิดๆนะครับผมสำหรับรถผมซึ่ง ผลที่ออกมานะครับผม อย่างแรกเลย มันจะเป็นผลดีนะนี่ทุกอย่างมันก็ต้องมีผลดีกับผลเสียใช่ไหมครับคุณผู้ชม ก็สำหรับผลดีนะครับสำหรับการเติมน้ำมันเครื่อง ที่เยอะกว่า ศูนย์เขากำหนดมา ที่เห็นเลยก็คือ เสียงเครื่อง มันจะดัง เงียบลงนะสำหรับ รถใครที่ มีเสียงดังต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กอะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็จะเงียบลง มานิดนึง นะครับก็ สามารถฟังจากแบบหูเราเนี่ยคือฟังปกติเนี่ยรู้เลยว่าเสียงเครื่องมันเงียบลงนะครับผม แล้วก็ เหมือนกับว่าการเข้าเกียร์หรือว่าการเขาเรียกว่าอะไรรอบรถ มันลื่นขึ้นนะ แต่ ในเมื่อมันมีข้อดีมันก็มีข้อเสียใช่ไหมครับ ก็สำหรับข้อเสียนะ ตามที่ผมได้ขับมาเมื่อกี้นะ คือปกติแล้วอะ รถผมอะถ้า ตามที่ดูทุกคลิปนะครับผมมันจะวิ่งอยู่แบบ แตะ105ประมาณนี้นะ105จะจมหน้าไมล์นะครับ105 106ประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยว ผมจะพาขี่ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ว่า เติมน้ำมันเครื่องแล้วอะอย่างที่ผมบอกเนี่ยข้อเสียมันก็ต้องมีใช่ไหมครับ ว่าเราเติมน้ำมันเครื่องเกินแล้วรถมันจะวิ่งเป็นยังไง เมื่อกี้ผมก็ลองวิ่งดูแล้วแหละ แต่ว่า คือผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะ โอเคเดี๋ยวให้เขาไปก่อนว่าแหละเขาจะเบียดเราเหลือเกิน เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ทางโล่งๆนะครับผมเดี๋ยวผม พาขับ ใช้งานใน ย่านความเร็วที่สูงขึ้นมากว่านี้นะครับ ว่ามันจะวิ่งเป็นยังไงมันจะดีขึ้นไหมหรือว่า มันจะแย่ลงกว่าเดิม โอเค เจอกันตอนถนนโล่งๆครับ โอเคนะผมก็ตอนนี้ผมก็แวะเติมน้ำมันอะไรเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็สภาพรถผมก็ เป็นสภาพเดิมนะตามที่เคยลงคลิปก่อนๆนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากการเติมน้ำมันเครื่องที่ เกินกว่ามาตรฐานของเขานะครับผมมาตรฐานของเขาก็จะอยู่ที่ 0.8 ลิตรนะครับผมตอนนี้ผมเติมไปประมาณ 1.1 ลิตรนะครับผมเติมให้มันแบบ ให้มันรู้ไปเลยนะครับผมว่าถ้าเกินเนี่ยมันจะเป็นยังไงในความเร็วรอบปลายนะเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคปะ สังเกตเห็นไหมครับคุณผู้ชม คือ สังเกตที่เกียร์ 4รถผมนะ รถมันจะไม่เดินต่อนะครับ มันจะนิ่งเลยว่าเกียร์ 3จะอยู่ที่ประมาณ 130นะเมื่อกี้แล้วพอใส่ยัด 4เข้าไปอะ รอบมันจะตกแบบ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะ แล้วก็ความเร็วมันก็ไม่เดินต่อแล้วนะครับ อันนี้คือ ข้อเสียนะครับผมของการเติมน้ำมันเครื่องที่เกินกว่า มาตรฐาน ศูนย์เขากำหนดมานะครับผม ก็สำหรับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เราต้องดูสเปคเครื่อง ของเราก่อนนะครับว่า เขาให้ใส่เท่าไหร่ เราก็ควรที่จะใส่ ตามสเปคเครื่องนะครับเพราะว่า มันมีผลกับ เครื่องยนต์นะครับ ถามว่า ใส่เยอะ เกิน แล้วมันดีไหม ส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันไม่ดี <laughs> เพราะว่ารถมันวิ่งไม่ได้นะครับผม มันวิ่งต่างจากเดิมมากเลยนะ ก็ อันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องไป ถ่ายออกนะ ให้มันอยู่ ตามมาตรฐานของเขา นะครับ ก็สำหรับน้ำมันเครื่องที่ เลือกใช้นะสำหรับ การขี่แบบ ยาวๆทางไกลหรือ การขี่แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ สไตล์การขับขี่ของแต่ละคนนะครับผมมันก็จะมีการเลือกใช้น้ำมันเครื่องนะเพราะว่าน้ำมันเครื่องอ่ะ มันก็มี หลักๆเลยจะมีอยู่2ประเภทนะครับผมก็คือเกรดรวมแล้วก็เกรดเดี่ยวนะครับ เดี๋ยว ยังไงคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะพา ไปทำความรู้จักกับ น้ำมันเครื่อง ทั้งสองแบบนี้ว่ามันต่างกันยังไงแล้ว เราควรจะเลือกแบบไหน กับสไตล์การขับขี่ของเรานะครับผมโอเค ก็คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับ คุณผู้ชมนะครับผมที่ กำลังจะถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่แต่ จะใส่ปริมาณน้ำมันเครื่องเท่าไหร่ ดีนะครับโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง NuT EATo ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมครับ bye bye แล้วเจอกัน